ปัจจัยสี่เป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตของมนุษย์คนเรา จนเมื่อเวลาผ่านพ้นไป ทฤษฎีปัจจัยสี่ที่เราได้เรียนมา น่าจะถูกเพิ่มเติมขึ้นมามากกว่าเดิม ตามยุคตามสมัยที่เปลี่ยนไป ความสะดวกสบายบนพื้นฐานเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจับต้องได้ง่ายในสังคมของคนเมือง ไม่ว่าเราจะต้องการสิ่งไหน หรืออยากกินอะไร หรือเดินทางไปที่ไหน ดูจะเป็นเรื่องง่ายไปเสียหมด มีหมู่บ้านอยู่หมู่บ้านหนึ่งที่ผมรู้จักมาเป็นเวลานาน แต่ยังไม่มีโอกาสได้ไปเยือนสักที ซึ่งผมตั้งใจไว้ว่าผมจะลองทิ้งชีวิตความเป็นมนุษย์คนในเมือง และลองไปใช้ชีวิตบนพื้นฐานหลักปัจจัยสี่ในหมู่บ้านแห่งนี้เป็นเวลาสักสองวัน ผมใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงจากตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ มุ่งหน้าสู่หมู่บ้านสบกาย ในพื้นที่อำเภอแม่แตง โดยมีร้านอาหารตามสั่งของพี่ล่า ซึ่งตั้งอยู่หน้าหมู่บ้านสบกาย ที่เป็นจุดนัดหมายของผมกับคนนำทางในทริปนี้ ช่วงที่โควิดระบาดรอบแรก ผมได้เข้ามาที่หมู่บ้านแห่งนี้ หมู่บ้านสบก๋ายดูเงียบเหงาไร้ซึ่งนักท่องเที่ยว
โควิดเหรอเออทีแรกนี่มันมาครั้งแรกนี่ปุ๊บจีนอ่ะปุ๊บสุดท้ายเนาะ
ต่างกับช่วงนี้ที่การท่องเที่ยวของหมู่บ้านกลับมาคึกคักเป็นพิเศษ
ปุ๊บสุดท้ายมานี่ก็หันมาก็บะหมี่เลยอ่ะ
ครับ
เปิ้นก็จ้างเฮาลดเงินเดือนลงเงินเดือนลงเข้าเข้าบะหมี่อย่างเขาก็เลย
มาขายก๋วยเตี๋ยวอะ
ก็เลยย้างเออย้างสองปีนี่บ่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวจ้าไปทำงานก่อสร้างก่อน
ครับ ครับ
ไปเที่ยวสวนห้องไอ้กะไปเที่ยวสวนแล้วก็ทำงานข้างถนนนี่เนาะกองเคเบียนอย่างเงี้ยเจ้า
จะขายก๋วยเตี๋ยวนี่ม่วนกว่าเนาะ
เรามาขายก๋วยเตี๋ยวนี่แค่สงกรานต์
ครับ
สงกรานต์ปีแล้ว
แต่ตอน
พอดีพอดีขายก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วแล้วประกาศเปิ้นปิดมะก็เลยซื้อครัวมาเนี่ยกะซื้อครัวมานักกันเลยว่าเออเนี่ยยายดีก็ก็ขายให้ตามบ้านเนี่ยกะ
ครับ
เนาะ
หลังจากเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายเสร็จ เอ กับจินก็ได้นำรถกระบะมารับผมที่หน้าร้านของพี่ล่า โดยมีน้องๆที่มาจากจังหวัดขอนแก่นร่วมเดินทางไปกับผมในครั้งนี้ การเดินทางไปยังหมู่บ้านโป่งแง้นนั้น ไปได้อยู่สองทางคือ ล่องแพจากหมู่บ้านป่าข้าวหลาม หรือเริ่มเดินเท้าจากหมู่บ้านทุ่งยั้ว ซึ่งอยู่ถัดจากหมู่บ้านสบก๋ายไปประมาณราวๆสองกิโลเมตร ซึ่งการเดินทางของผมในวันนี้ผมเลือกที่จะเดินเท้าเข้าไปในวันแรก แล้วนั่งแพกลับออกมาในวันที่สองจากจุดเริ่มต้นหมู่บ้านสบก๋าย มาถึงหมู่บ้านทุ่งยั้ว ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที ผมก็มาถึงจุดที่เริ่มออกเดินเท้า โดยมีร้านค้าที่ตั้งอยู่หน้าหมู่บ้านเป็นจุดเริ่มต้นให้เราได้ซื้อของตุนเสบียง ให้พร้อมก่อนที่จะเริ่มออกเดินทาง พอทุกคนเตรียมตัวเสร็จก็ได้เวลาเริ่มออกเดินทาง ซึ่งเป็นการเดินทางด้วยเท้า ระยะทางประมาณ สี่ กิโลเมตร จากจุดเริ่มต้นจนถึงหมู่บ้านโป่งแง้น
แต่มันผ่านผ่านวิวไง ผ่านวิวหาหมด ผ่านวิวสูง ห้องอะไรอ่ะขวัญใจดาวลอยอ่ะ แล้วขาวอยู่ห้องดาวลอยเราต้มอ่ะ
เราข่าวไว้นะ
ครับเราต้มอยู่ห้องดาวลอยแล้ว หมูแคมป์นะครับหมูไอหมู
หลังจากเริ่มออกเดินทางขึ้นเขามาได้ประมาณหนึ่งชั่วโมง สลับกับการนั่งพักมาเป็นระยะระยะ ตามความชันของภูเขาที่ผมพอจะนับได้ก็จะมีอยู่สามช่วงใหญ่ๆ ซึ่งมันก็มากพอที่จะดูดพลังงานทั้งหมดไปจากนักเดินป่ามือใหม่สมัครเล่นแบบผม ช่วงที่เดินทางผ่านป่าไผ่ เอกับจินก็ได้บรรจงหา ไม้ไผ่ลำที่เหมาะสมเพื่อนำมาเผาข้าวหลาม ซึ่งเป็นหนึ่งในเมนูพิเศษที่เอกับจินตั้งใจมอบให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนในกิจกรรมนั่งล้อมกองไฟในคืนนี้ จินเล่าให้ผมฟังว่าใช่ว่าไม้ไผ่ทุกลำ จะนำมาเผาข้าวหลามได้ เราต้องเลือกไม้ไผ่ลำที่มีความเหมาะสม ไม่แก่ไม่อ่อนเกินไป เพราะการเลือกไม้ไผ่นั้นจะมีผลโดยตรงต่อรสชาติข้าวหลามเมื่อเผาออกมาเสร็จแล้ว ผมมองว่ามันเป็นความตั้งใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่จินกับเอตั้งใจจะมอบให้กับ ทุกคนในกิจกรรมคืนนี้
ที่เอาเคี้ยวกินเป็นยาแก้ไออ่ะ
นอกจากหน้าที่ในการนำทางเพื่อเดินทางไปยังหมู่บ้าน จินยังมีความรู้ความเข้าใจในพืชพันธุ์สมุนไพรที่ขึ้นอยู่ในบริเวณสองข้างทาง
ครับนะนี่ไง ต้ม
และมักจะคอยส่งต่อความรู้เหล่านั้นให้กับเหล่านักเดินทาง เพื่อเป็นการฆ่าเวลาในระหว่างที่นั่งพัก
ไม่หรอคนคนดอยเขาจะเคี้ยวกินนะที่มันเป็นยาแก้ไออะ มันเป็นแก้ไอได้ เคี้ยวเคี้ยวกินน้ำมันนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ขายเหรอครับ
ครับ กลืนก็ได้ครับ
ช่วงระยะทาง สอง กิโลสุดท้ายก่อนถึงหมู่บ้านโป่งแง้น เป็นช่วงทางเดินลงเขา ต้องอาศัยความระมัดระวังในการเดินทางเป็นพิเศษ ก่อนถึงหน้าหมู่บ้านจะมีเพิงเก่าๆที่ตั้งอยู่หน้าหมู่บ้าน ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าหมู่บ้านโป่งแง้นอยู่อีกไม่ไกล และเป็นจุดสุดท้ายที่คลื่นโทรศัพท์ยังมีให้ใช้ก่อนเข้าหมู่บ้าน สิ่งที่ผมสังเกตเห็นเมื่อมาถึงหมู่บ้านโป่งแง้นเป็นอย่างแรกนั้น คือหมู่บ้านแห่งนี้ไม่มีเสาไฟฟ้าหรือสายไฟฟ้าที่เดินสายไฟเข้าไปยังบ้านเรือนเหมือนกับหมู่บ้านอื่นๆ หลังจากเข้าโฮมสเตย์ที่พักแล้ว ผมก็ทิ้งตัวลงนอนอยู่หน้าระเบียงของโฮมสเตย์ โดยมีจินคนนำทางที่มาถึงก็เริ่มซ่อมแหหาปลา เพื่อออกไปหาปลาในช่วงก่อนพลบค่ำช่วงที่ผมนอนหลับตาลง ถึงแม้ตาผมจะหลับลง แต่ผมก็ยังคงได้ยินเสียงต่างๆที่อยู่รอบๆตัวของผม รวมถึงเสียงของเด็กๆที่รวมตัวกันมาเล่น อยู่ข้างโฮมสเตย์ที่พักในคืนนี้
ติเกลือ ทำไมล่ะจุอัพเลย มาสิ อากาลีแม่ นี่เป็นแม่ ว่าสามเรื่อง งา死黑多了喏。阿妈大些，阿妈大。
ผมตื่นขึ้นมาแล้วมานั่งดูน้องๆเล่นลูกข่างกันในช่วงเย็น
应该要喂。鬼母阿妈大些过来。
ความรู้สึกของผมในตอนนั้นเหมือนได้ย้อนเวลาไปในช่วงในวัยเด็ก ช่วงในวัยเด็กของเราการเล่นก็คงจะมีเพียงไม่กี่อย่าง
อันตราย
ซึ่งการดีดลูกแก้วและการโยนลูกข่างนั้น
สอง
ก็คงจะเป็นหนึ่งในการเล่นของเราในช่วงเวลาเด็ก
ต้นจอกอันนี้ ใครโดนเส้นอันนี้
ใครใกล้กว่าคนนั้นเบอร์หนึ่ง
หมายถึงถ้าสองคนต้องใกล้เส้นนั้น
ครับ
ครับ
หลาย กี่คนก็ช่าง นี่ดีครับ
อ๋อโอเค
ถ้าใครไกลจากเส้นนี้ก็ต้องมาผนังครับกลับไปเล่นนะ
<laughs>
กลับไปเว้ยว่าผมจะเล่นให้ดูนะเนี่ย
ครับนะขอดูงานหน่อย ขอดูฝีมือหน่อย
ไม่ค่อยออกมาอยู่ใน
คนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขว้างขว้างคราวนี้ให้นี่ล้ม
ให้นี่ออกค่ะ
ให้อันนี้ออกวงไปเงี้ยเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็ต้องหมุนใหม่ครับแต่ผมผมเล็ก โบเล็กไว้ พี่ พี่
ครับ
เจ็บมากเลยเจ็บหมูมากเลย
อะไรนะ
เจ็บหมูมากเลย ถ้าหมูแข่งกันเนี่ย เนี่ยแดนเดือด
ยังไงแข่งกันยังไง
ก็เจ็บ
อ๋อ
ถ้าไอ้หมูนี่ยังก็รอดอยู่ได้ถ้าปลาลูกเนี่ย เฮ้ยมียายดิถั่วเชี่ย
หลังจากนั่งดูอยู่นาน น้องๆก็ชวนผมมาดีดลูกแก้ว
เชี่ย โกงยาย
ซึ่งการดีดลูกแก้วนั้น
ไปไปน้ำแม่ปะ เดี๋ยวบอกกูยังไม่ได้คว้างเลย
ก็คงจะเป็นการเล่นเพียงอย่างเดียว ที่ผมพอจะสู้กับน้องๆในกลุ่มนี้ได้
เบอร์หนึ่ง
อ่ะน้องผู้หญิงชื่ออะไร
ลูกคุณจะถึงว่าแล้ว
ชื่อมิมิวค่ะ
ฮะ
มิมิว
เมียวเมียว เมียวเมียวแมวเมียวเมียวเนี่ยเหรอ
ตาย
อ่ะน้องนี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อหมูครับ
ฮะ
หมู
หมู
ครับ
หมูอุดอุดเนี่ยนะ
ครับเมียว
ก่อนแยกจากกันในช่วงหัวค่ำ ผมได้ซื้อขนมเลี้ยงน้องๆ ซึ่งเป็นการตอบแทนน้ำใจที่น้องๆชวนผมเล่นดีดลูกแก้ว และผมได้ชวนน้องๆมาที่พักในคืนนี้เพื่อมานอนดูหนังกัน หลังจากพ่ายแพ้ให้กับน้องๆ
And I guess I broke my heart.
ในศึกการดีดลูกแก้ว แล้ว ผมก็เดินลงมาที่ลำน้ำแตงเพื่อจะมาล้างเนื้อล้างตัว ก่อนที่จะไปกินหมูกระทะที่เอได้จัดเตรียมไว้ให้
Benchmark. Life's a question mark, and you wanted me to be something I just couldn't be.
นั่งนี้ นั่งลง นั่งลง
And my life is killing me.
นั่งลงก่อน นั่งลง
Help me fucking around with this ground. Up white stuff that you bought in town. And on the come down, smoking a cloud. All of these demons that been hanging around. And I wake up on the tenth floor. I get up, open The door. I look down to the floor. This is a daily chore. I love my two hours sleep, 'cause it can help me keep a little sanity. And I wake up on the tenth floor. I get up, open the door. I look down to the floor. This is a daily chore. I love my two hours sleep.
ในช่วงเย็นถึงแม้แสงพระอาทิตย์ยังไม่หมดไป แต่ความหนาวเย็นที่หมู่บ้านโป่งแง้น ก็ดูเหมือนจะมาเร็วกว่าหมู่บ้านอื่นๆที่ผมเคยได้พบเจอ พอมืดลงผมก็สังเกตเห็นชาวบ้านที่ออกไปซื้อของนอกหมู่บ้าน กลับมายังหมู่บ้านด้วยการล่องแพกลับเข้ามา โทรศัพท์มือถือสำหรับผมในตอนนี้แล้ว ดูเหมือนคงจะไม่มีความหมายใดๆทั้งสิ้น เพราะว่ามันไม่มีคลื่นสัญญาณให้ใช้ แต่ว่ามันยังคงมอบความสุขให้กับเด็กๆ ที่เรานัดกันมาดูหนังในคืนนี้ บทสนทนาของการล้อมกองไฟ
เดินขึ้นมา ครับห้ากิโลประมาณห้ากิโล
ระหว่างที่รอข้าวหลามสุกนั้น
เดินขึ้นมา
ก็คงจะไม่พ้น
เจอลูกค้าคนไทยอะเดินขึ้นมาก่อน
เรื่องของการเดินทางในช่วงกลางวัน
นั่งอยู่กลางดอย
ที่เราได้เดินทางมายังหมู่บ้าน
เอาพัดลมน้อยมาเตะเป่า <laughs> พี่หนูไม่ไหวแล้ว <laughs> ไปข้างหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้ ต้องไปข้างหน้าอย่างเดียว ถือพัดลมมันเล็กๆอ่ะเป่าอะโอ้คนตัวใหญ่เลยพี่ พี่หนูไม่ไหวแล้วแต่เป็นของ
พอข้าวหลามสุก เอก็ทำหน้าที่ปอกข้าวหลามด้วยมีดพกอันแสนคมที่เอมักจะพกติดตัวไว้อยู่ตลอดเวลา
เบิร์ดเบิร์ด
ผมจำรสชาติข้าวหลามในคืนนั้นได้ดี
เผื่อจะได้รูป
เป็นข้าวหลามที่มีรสชาติ
นี่นี่ ทางทางแผ่น
หอมอร่อย จินได้บอกกับผมว่าข้าวที่นำมาเผาข้าวหลามนั้นเป็นข้าวบนดอยที่ปลูกกันอยู่บนดอย
ไปไหมเป็นไร
อืม
รสชาติจะไม่เหมือนข้าวเหนียวทั่วไปที่ผมได้เคยได้เจอ
เรามันจะเป็นข้าวบนดอย
ไม่เห็น แฟลชโทรศัพท์อ่ะ
ถ้าบ้านบ้านเขาของเขาว่าเข้าอย่างข้าวลูกใจอ่ะ
แล้ว ไง ทำทันอยู่หาทัน
แม่มันกรอบมันโดนไฟนาน
หนังหลอมจ่อง
ไปเลยด้วย ไม่เอาไม่เอาไม่กิน โอ้โอ้โอ้ไฟมัน
October, it seems so far out of reach. I'm not broken, but who else could I be in a time like this? I'm lost out at sea. But who else could I be?
ผมตื่นแต่เช้าเพื่อมาเดินเล่นริมลำน้ำแตง ผมเจอจินกับเอสองคู่หู ที่กำลังช่วยกันต่อแพขึ้นมาใหม่ เอบอกกับผมว่าแพที่กำลังต่อนี้ เป็นแพที่ต่อใหม่ทุกครั้งที่จะใช้งานในแต่ละวัน เพราะต้องคำนวณของจำนวนผู้โดยสารและสัมภาระที่อยู่บนแพ เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวในการเดินทางที่จะกลับออกไป
ทำแพแต่ละคนทำมาเหมือนกัน
เขามัดมาเหมือนกันแล้ว
มันมัดมันมัดเหมือนกันนี่แต่ว่า
Else could I be? You're moving on.
สวัสดีอีกทีสิสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ กินข้าวแล้วยัง ฮะ
กินเลยครับ
พอช่วงสายแพก็ถูกต่อเสร็จ ผมเก็บข้าวของและมารอขึ้นแพที่ริมลำน้ำแตง โดยมีจินเป็นคนถ่อแพพาผมกลับออกมาส่งที่หมู่บ้านสบกายในช่วงสายของวันนั้น
ไว้เจอกันนะครับ
I tell myself that I'm not
แพเริ่มค่อยๆไหลห่างออกจากตัวหมู่บ้านโป่งแง้น โดยทิ้งภาพของความทรงจำ ประสบการณ์ในการเดินทางที่ผมได้รับมา ตลอดสองวันที่เดินทางมาอยู่หมู่บ้านแห่งนี้ และผมได้บอกกับตัวเองว่า ถ้าตราบใดที่ผมยังมีไฟในการเดินทางอยู่ ผมจะกลับมาที่นี่อีกเป็นครั้งที่สองแน่นอน กับหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลความเจริญ แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขของผู้ที่ได้มาเยือน กับที่นี่หมู่บ้านลึกลับกลางป่า หมู่บ้านโป่งแง้นครับ
But who else could I be? After October, after you, after it's over.
After October.
ไหนบอกที่ไปโรงเรียนนี่เดินไปกี่ชั่วโมงครับ
ห้าชั่วโมงครับ
ห้าชั่วโมง แล้วไปนอนที่ไหนครับ
ไปข้างหลังครับ
ป่าข้าวหลาม
ครับ
นอนกี่วันครับ
ห้าวัน
ห้าวัน
ครับ
แล้ววันที่ห้ากลับยังไงครับ
เดินกลับครับ
ฮะ
เดินกลับครับ
เดินกลับ แล้วไม่ได้นั่งแพเหรอ
ไม่นั่งครับ
ทำไมอ่ะ
แปรแปรไม่มีครับ
อ๋อแพไม่มี แต่ถ้ามีก็ได้นั่งกลับ
ครับ
อืม เรียนอยู่ปอะไรแล้วครับ
ปสามครับ
ปสามครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ